สวัสดีครับอ้าว
สวัสดี สวัสดีครับวันนี้จะจะมารีวิวไส้กรอกนะครับเห็นไหมโดนจะแก่แล้วครับ
อ่าซื้อมาจากโลตัส
ค่ะ
บ่นว่าอยากได้ไส้กรอกอยากได้ฮอทดอก ไอเราก็นึกว่าที่มันกินได้
ได้
กินได้ไหมครับ
ไม่ได้
มันเหมาะกับเด็กอายุกี่ขวบครับ ฮะเหมาะกับเด็กอายุกี่ขวบครับลูก สามขวบนะครับ อ่ะอ่ะลูกลอง ลูกลองแกะซิอันแรกอะไรครับนี่เรียกว่าอะไร
ฮะ
ขนมปังใช่ไหมครับ
ค่ะคะ
อันนี้อะไรลูก ชีส
ชีส
อันนี้อะไรครับ แฮม
แฮม
อันนี้อะไร
มะเขือเทศ
อ๋ออันนี้อะไรลูก
ผัก
และอันนี้อะไร
เออ
<laughs> ขนมปังไงลูกมันคือชิ้นประกบกันอ่า อ่าให้ลูกคลิกลองทำดีครับ อ่าทำเลยลูก
ไหน
อ่าลูกใส่ผักก่อนใช่ไหม
ไหน
อ่าแล้วลูกใส่อะไรต่อครับ
อืม เหรอ
อ่าพูดด้วยอันนี้อะไร ชีส
ชีส
อ่า
ไข่ชีส
ครับใส่ชีส
แล้วก็
ใส่อะไรครับ อันนี้อะไร
แล้วก็ใส่หมู
อ่าแฮม
แล้วก็ใส่แฮม
อืม
แล้วก็ มะเขือเทศ
อ่ามะเขือเทศ
ฮะ มันไม่ได้อ่ะ
อ่ามะเขือเทศภาษาอังกฤษว่าไงลูก อะไร อะไรนะ
มาเทศสอ
อ่า โอ้โห
อ่ะ
ได้ยังครับ
ไม่ได้
อ่าไม่ได้ลูกก็ต้องเปลี่ยนใหม่ เอาเราต้องใส่อันนี้ก่อนครับลูก
เออ
เราต้องใส่ซอสก่อนไหม ใส่ซอสใส่ชีส
อืม
อ่าแล้วแต่ลูกจะใส่อ่าลูกชอบใส่อันไหนก่อนอ่า ได้ยังครับ ได้แล้วอ่ะโชว์ให้เพื่อนๆดูสิ
อ้อตก
อ้าวมามเลย
เอา
อืม
อ
อร่อยไหมครับ
อร่อยไหมครับ
เอาละครับ
อ่า
เพื่อนดูหน่อยสิ
ให้เพื่อนๆดูหน่อย
ไหนคุณแม่เข้าไปดูใกล้ๆหน่อยครับ
อื
ดูนะแล้วก็กินอะไรทั้งหมดเลย
ม อ่าลูกจะใส่อะไรก่อนครับ
อืม
อ๋อ
อืม อืม อืม
อืม
อืม อืม
อ่าพรุ่งนี้ห่ออันนี้ไปโรงเรียนเลยนะลูกนะเอาไปกินที่โรงเรียนนะครับ
ไม่เรา
กินได้ไหมเอาเข้าเอาเข้าปากได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ได้หรอกมันทักโอ้ย ไข่ชิ้นก่อน
อ่าใส่ชีสก่อน ไม่ได้ต้องใส่อันนี้ก่อนลูก
ใส่นี่ก่อนเออ เออ ใส่หมูก่อน
ครับ
ใส่อันนี้ก่อนขนมปัง
อ่าแล้วก็อะไร
หา ยังเอ่ย หากินซิกินซิ
กินสิ
อารมณ์อารม้ณ์
โอ ขายไหมครับ
เอาเหรอครับ
ขายไหม
อร่อยขายไหม
ขายครับ
กี่บาทครับ
กี่บาทครับ
เอาออก
ขายเท่าไหร่ครับ
ขายเท่าไหร่ครับลูก
ยังไม่เสร็จครับ
อ๋อยังไม่เสร็จ
พ่อค้าทำงานจังเลย
ร้อนไหมต้องเป่าไหมลูก
เร็วแล้วครับแย่แล้วครับ
ว้าว
มีชื่อว่าอะไรนะมีชื่อว่าอะไรนะครับ มี
ฮอทดอก
ฮอทดอกเหรอลูก เย้
เสร็จแล้ว
กินนะครับ
อัมมัมมัมมัม อ่าอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับอ่าพูดแล้ว
กดติดตามด้วยนะคะ
ไปแล้วบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย